สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะยายจินจะพาไปที่บ้านสปันนะคะ ที่เป็นไฮไลท์ของบ่อเกลือนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกันนะคะ ว่าไฮไลท์เนี่ยมันเป็นประมาณไหนเพราะยายจินก็ไม่ได้มานานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้เราดูถนนไปก่อนนะคะ ชมถนนไปพร้อมๆกันดูธรรมชาตินะคะ บ่อเกลือนี่ที่เข้ามากันนะคะ คือมาดูภูเขานั่นแหละนะคะ ก็มีเกลือนะคะ จุดขายก็คือมีเกลือนะคะ เกลือภูเขาเป็นเกลือสินเธาว์นะคะ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้ท้องฟ้าก็สดใสนะคะ แสงแดดจ้าเลยนะคะ แต่อากาศก็ไม่ได้ร้อนไม่ได้หนาวนะคะ ก็คือพอดีสบายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวสปันพร้อมๆกันเลยนะคะ ใจไม่ถึงก็มาไม่ได้นะคะ เพราะว่า ถนนถนนหนทางพูดถึงก็ลาดยางก็ ถามว่าก็คนคุ้นคนเคยก็ไปมาสะดวกอยู่นะคะ แต่คนที่เขาไม่ค่อยเจอถนนแบบนี้เขาก็ว่าลำบากกันนะคะ รถลาก็มีขึ้นเยอะแล้วนะคะ เมื่อก่อนนี่เงียบมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถึงที่หมาย เดี๋ยวเราจะพากันไปดูนะคะ ว่าเขาไปชมอะไรกันนะคะ เราก็ไปชมพร้อมๆกันนั่นแหละนะคะ สองข้างทางก็เต็มไปด้วย ป่าไม้ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ใหญ่นะคะ มีความเป็นธรรมชาติอากาศดีบริสุทธิ์นะคะ ก็คิดเสียว่าเรามาฟอกปอดนะคะ ถ้าคนไม่เคยมาก็จะว่าเดินทางลำบากนะคะ แต่สำหรับยายจินนี่ ก็บอกได้เลยว่าถนนหนทางสะดวกสบายนะคะ พูดถึงเมื่อก่อนยายจินมาทำงานยายจินว่ามันลำบากถนนลูกรังนะคะ ถนนก็จะมีหลุมมีบ่อหน่อยนะคะ ก็กระตุกคุกคักเขาเรียกว่าเป็นหลุมเป็นบ่อกุกกุกตักตักนะคะ เราจะพาท่านไปเที่ยวที่บ้านสปันนะคะ อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะคะ เราก็ชมไปพร้อมๆกันนั่นแหละค่ะ เขาก็นิยมทำบ้านอยู่ เชิงเขากันนะคะ เพราะว่าเป็นห้องพักนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันนะคะ สองข้างทางก็จะมี ร้านขายของนะคะ เป็นร้านค้าเกิดขึ้นใหม่นะคะ สมัย ยี่สิบ ปีก่อนเขาเขาเรียกว่าแดนปลดปล่อยนะคะ ใครมาอยู่นี่ก็ไกลโขเลยนะคะ ลำบากลำบนมากในการเดินทางนี่ต้องเตรียมเสบียงนะคะ เพราะว่าไม่มีรถนะคะ ก็ใช้รถมอเตอร์ไซค์นะคะ อันนี้นะคะเขาจะเป็นห้องพักกันนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเข้ามาชอบ เอาบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวจินจะส่องให้ดูนะคะ ห้องพักเขาจะมีอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ ก็ถือโอกาสทำคลิปข้างทางไปด้วยนะคะ ก็ประมาณภูเขาสายน้ำและ สายหมอกแสงแดดนะคะ เขาจะมาประมาณนี้แหละค่ะ มีหมอก มีน้ำ มีลำธาร มีหุบเขานะคะ ป่าไม้นะคะ มาเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะ พูดถึงความสะดวกสบายมันก็ไม่มีนะคะ ใครติดหรูก็มาก็คงลำบาก ใครขาลุยก็มาได้ก็ ชิวๆนะคะ สบายๆ แล้วแต่นะคะ
ป้าย
ดูป้ายนะคะ เราถึงป้ายแล้วนะคะ ขับรถจาก ตีนเขาขึ้นมาประมาณชั่วโมงประมาณชั่วโมงต่อได้ไปโมงไป
มอง
ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ตัว
จากอำเภอปัวนะคะ หนึ่งชั่วโมงนะคะ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวขาลุยนะคะ ใจถึงก็มาได้นะคะ ยายจินทำงานเสร็จก็ถือโอกาส มาเที่ยวที่สปันไปด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปให้แฟนคลับได้รับชมกันนะคะว่าเออที่เขาพูดเขาว่ากัน จะประมาณไหนนะคะ นี่ยายจินมาตอนกลางวันแดดร้อนอยู่นะคะ แต่ถ้าหน้าหนาวตอนเช้าๆนี่จะเป็นหมอก หนาวนะคะอากาศเย็น ยังมีความสมบูรณ์อยู่นะคะป่าไม้แถวนี้นะคะ ก็จะมีรถตู้นะคะเขาก็ขึ้นมากันนะมาเที่ยวกัน พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันนะคะ ถ้า มาจะจะค้างก็มีห้องพักนะคะ
ดู ทางแยกแล้ว
อันนี้เรามาถึงทางแยกแล้วนะคะ
บ้านผาภูเราก็จะแยกขวาไปสปัน
แยกขวาแล้วเดี๋ยวเราแยกขวาเดี๋ยวเราก็ไปสปันกัน
ป้าย ป้ายสปัน
ไหนน่ะ โรงเรียนบ้านสปันทางแยกบ้านสปันสปันตรงนั้นนะคะบ้านนะคะ บ้านสปันนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปนะคะ เขาจะมีป้ายบอกหมดเลยนะคะ เดี๋ยว ไปเดี๋ยวก่อนซูมกำ เดี๋ยวก่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสปันนะคะ เดี๋ยวเราพาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจินจะขอจบคลิปก่อนนะคะเราไปชมข้างในต่อนะคะ ไปเลยไป
แล้วค่อยถ่ายวิวบ้านสปันอีกคลิปนึง
เดี๋ยวทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปให้ยายจินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายจินทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ